ครับลองเสียง Martin นะครับ ตัวนี้ D28 เป็น Dreadnought Centennial นะครับ คือเป็นครบรอบ100 ปีของกีตาร์ทรง Dreadnought ของ Martin นะครับ ตัวนี้ปี 2016 นะครับ สภาพสวยกริบครับ ครับแทบไม่มีรอยเลยเลยครับ อันนี้เป็นรอยเหงื่อนะครับ ลองดูนะครับ ไม้สวยมากนะครับ grain ไม้ ครับลองดูครับ ครับ เพราะสเปคก็คือไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ ไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid East Indian Rosewood นะครับ bridge กับ Fingerboard เป็น Ebony นะครับ Sustain ยาวนะครับ เล่นง่ายนะครับ touching ไม่ถึง 2 มิลดีนะครับ